Now, we have three three-minute rounds of Muay Thai contested at one hundred twenty-two pounds.
ร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ
Out of the blue, Tree P K Sanchai Muay Thai.
จากค่าย พี เค
Representing Thailand, Tamnan
ตำนานไทยครับ เลอนิโกลูกพ่อหลอง
And introducing the opponent, fighting out of the red, training out of Saw Song Mai, with a fight record of
จากค่ายสอสมหมายครับมุมแดง
seventy-four percent win rate. Representing Thailand,
สมานชัย สอสมหมาย ครับตำนานไทยมุมน้ำเงิน สมานชัยมุมแดง ไทยอันนี้หมุนดีครับมาครับเอา ตำนานไทยเดินเข้ามาจ้วงเลย เตะหลุด สมานชัยเตะหลุดครับเมื่อกี้เกี่ยวล่างไว้เมื่อกี้เกี่ยวล่างไว้เอา ซ้ายขวาของสมานชัยก็อันตรายอยู่ ตำนานไทยหาจังหวะอยู่ เอาแม่ต่อยหลุดแล้วเขี่ยล่างครับโอ้โหยกล้อครับแม่ ตำนานไทยเตะลูกนี้ ลอยเลยครับ ตำนานไทยเตะล่าง ตำนานไทยครับดูท่าครับดูท่ากังกาดมวยซะก่อน ครับแต่ว่าใต้อัปคัต ตำนานไทยดูจริงจังมากครับ ต่อยท้องแม่ โดนเข่าลอยครับแม่เข่าลอยไม่ถึงครับสมานชัย การสูงเลยครับตำนานไทย มีหลอกออกมาซ้ายนิดนึงเตะสูง อ๋อถีบกันไว้ครับสมานชัยป้องกันตัวดีอยู่ ตำนานไทยเตะล่าง เตะล่างเขี่ยล่างไป ตั้งการสูงโอ้ยเหวี่ยงซ้ายครับ เหวี่ยงซ้ายอะโดนเหมือนกันนะครับเอาดงครับลงครับโอ้ย แหมเกือบโดนซ้ำครับ ลงนะครับลงนะครับโดนนับนะครับ ตำนานไทยดงไปแล้วโดนไปหนึ่งนับครับ โอ้สมานชัยโยนเข่าลอย ตำนานไทย ยังไงครับ มีอาวุธอะไรต้องรีบออกมาใช้แล้ว โดนนับไปหนึ่งแล้ว เอาเหวี่ยงขวาครับปุย สมานชัยเหวี่ยงขวาเข้าหน้าตำนานไทยเหมือนกัน โอ้ยเราหลัดซ้ายแหม ตำนานไทยมีสวนหมัดขวาเหมือนกัน โอ้เตะสูง โอ้ยเอาละครับแข้งซ้ายเข้าเหมือนกันครับ ตำนานไทย นะครับเดินเข้ามาต่อยเลยครับ ดุยดุยเลย ไม่ต้องท่าเยอะ โอ้ย โอ้ยเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงหมัดซ้ายสมานชัยอันตรายเอาเตะอันของโอ้ยศอกหลบได้เตะซ้าย เตะซ้ายอีกทีหนึ่ง ตำนานไทยตำนานไทยต้องเอานับคืนครับ ถีบโบมาซ้ายมาขวาเอามีมีมีนิ่งไปเหมือนกัน ไม่ตามต่อครับแหม หมดยกซะก่อนเอ้าโห เอาแล้วครับ สมานชัยได้ไปก่อนหนึ่งนับครับ แต่เมื่อกี้เกือบซ้ำเข้าคอ ตำนานไทย ครับยกสองครับ ดูครับว่าตำนานไทยจะมาแผนไหนยกสอง นี่ครับเดินลุยเข้าหากันแล้ว ที่รัดเข่าทีทีหนึ่ง แอบครับโอ้ยเอาครับ เหนียวเชือกเตะครับแม่กรรมการ เตือนไหม กระโดดเหนียวเชือกเตะเลยครับ ตำนานไทยเดินเข้าหาเตะล่าง สมานชัยก็มีเอาเอาเอาโตศอกครับ สมานชัยเดินเข้ามาศอก เตะล่างไปตำนานไทย โยนเข่าลอยแม่จะพยายามจะเข่าลอยเตะสูงกันได้ได้ดึงหลบหมุนหมัดไม่โดน เอาครับ แหมดูโลกโลกลนลนแล้วสมานชัย ยังไงครับ เอาครับตำนานไทยไม่ออกก็ไม่หมัดไม่ออก ซ้ายครับสมานชัย โอ้มีโยนเข่า เอาครับตำนานไทยเวียงหมัดขวาไป อ่า สมานชัยผลักออกไป ลูกจุกจิกเยอะโอ้ยแลกหมัดเหมือนกันนะครับแหมเอาหน้าเข้าไปแลก สมานชัยโดนหมัดไปแต่ว่ายังไม่มีอาการเอาครับไปรัดแล้วไป รีบรีบรีบรัดเอวเลย เอาหมัดซ้ายครับต่อยลำตัว สมานชัยมีตัดลำตัวเอ่อ ตำนานไทยมีตัดลำตัวศอกงัดศอก แหมเวียง ตำนานไทยเดินเข้าหาเอานับคืนให้ได้ เดินเข้าไปยกเข้าไปแหมสมานชัยสวนมารัด แย่งเข่า แต่ตำนานไทยไม่มีเข่าเอาศอกครับ มาแล้วเอามัดเอามีอาการไหม บอลท้องแล้ว โอ้เอาครับตอนให้อยู่มีเด็กเอา สูงมาตำนานไทยผลักทิ้งลงไป เอารวบเอวแล้วครับหมัดขา โอ้โห เล่นเหลี่ยมกินเวลาไปแล้วครับสมานชัยได้หนึ่งนับ การเอาอยู่ไหมกรรมการจับขาต่อยท้องต่อยท้องเอาท้องมีอาการต่อยท้องมีอาการครับเดินหนี นะครับต้องเอาให้อยู่ครับตำนานไทย เอาครับไม่ยอมออกแม่ออกช้าเหลือเกิน โอ้ยเอา แล้วต้องเดินให้สุดต้องเดินให้สุด แม่โยนเข่าครับสมานชัย ครับยกสาม ตำนานไทยเป็นฝ่ายเดินเข้าหา ถีบไว้ถีบไว้ จับขาแล้วเตะต่อยอ้าวก้านคอลงหมัด จับแล้วมีหมัด สมานชัยก็ยึกยักยึกยักครับออกบนออกล่างเอาเวียงมาแล้วรวบเอวครับแม่ ลูกจุกจิกนี่สมานชัยดีกว่าเยอะเลยครับตำนานไทยออก ทื่อๆตรงๆ จับแล้วก็เตะเบาๆครับ ไม่ไม่ออกอะไรหนักๆ เตะ สมานชัยก็ดึงครับหลบออกไป การสับชก เอาซ้ายขวานี่พยักหน้าพยักหน้าไม่ออกอาวุธ แหม เตะเตะล่างเตะบนนะสมานชัยยึกยักไปเรื่อยไม่ยอมออกครับดู จะเล็งเล็งไม่ยอมออกอาวุธ ตำนานไทยอาวุธน้อยเกิน หมัดเอาเอาเตะแบบนี้ไม่มีน้ำหนักครับ โอ้ยหมัดซ้ายครับสมานชัย ไม่เอา ปัดขาครับ ต่อยลำตัวตามลำตัว แหมลำตัวแล้วก็ไม่ตามต่อลำตัว ลำตัวเอาครับ รู้สึกก็ปิดเอวหนีนะสมานชัย แหม มองเวลาครับมองเวลาทั้งคู่ เหลือหนึ่งนาทีแปดวิ ก้านคอลำตัว ครับแหมลำตัวได้เรื่องอยู่นะครับ แหม ลูกจุกจิกนี่สมานชัยเหนือกว่าเยอะ ตำนานไทย เดินเข้าไปเตะ หมัดลำตัว ลำตัว ปล่อยหลุดรวบเอวโอ้โห นี่ครับ ลูกจุกจิกก็เสียเปรียบเขา ดึงกินเวลาไปเรื่อยครับ
In the final round.
เหลือสามสิบวินาทียกสุดท้ายครับ ตำนานไทยเอายังไงครับตัดลำตัวแล้วขึ้นบน นี่รัดเอว รัดเอวตี ตัวรัดคอครับ สมานชัยก็ กินเวลาไปเรื่อยครับเหลือสิบวินาทีครับ ตำนานไทยไว้ยังไง ไป รวบเลยครับ โอ้โห ชกสไตล์นี้ครับแฟนๆไม่ถูกใจ หมดยกครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard. Judge number one calls this contest
เอาครับ ไม่เอกฉันท์ ด้วย
in favor of Saman Chai. Judge number two calls this contest in favor of Tamnan Thai. And judge number three calls this contest in favor of your winner by split decision, Saman
สมานชัยครับได้นับทำไว้ครับ